มาดูกันนะครับชาวราศีกรกฎนะดวงการเงินในเดือนนี้นะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะ ต่อให้ไม่มีตังค์นะเดือนนี้เนี่ยก็จะมีเงินเข้านะครับ ถือว่าดีนะแต่ในสิ่งที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยต้อง balance ในเรื่องเงินเงินทองทองให้ดีนะได้ไพ่ Justice เนี่ยเขาบอกว่า balance ให้ดีไม่ว่าจะในเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะในเรื่องของหนี้สินไม่ว่าจะในเรื่องของปัญหาการเงินที่แวะเข้ามานะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยมีเงินเนี่ยก็ใช้ได้นะสนองความสุขสนอง need นู่นนี่นั่นแต่เขาบอกว่าอย่า จนเกินเหตุนะหรืออย่าจนเกินไปนะครับเพราะอะไรมันจะทำให้คุณเนี่ยนะมีความเครียดในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาอีกนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่าถ้าเราเองเนี่ยนะสุรุ่ยสุร่ายจนเกินเหตุเกินเบอร์นะครับมันก็จะทำลายเราได้นะครับในเรื่องของ การเงินครับอย่างว่าเงินเนี่ยมันก็เป็นตัวแปรตัวหนึ่งนะครับทำให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็ทำให้เราทุกข์ได้อีกเหมือนกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับชาวราศีกรกฎ